สวัสดีครับ สวัสดีสมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับเป็นหลายท่านนะครับ วันนี้ก็ จะเป็นของวันที่ 28 นะครับ เดือนพฤษภานะครับ 2566 นะครับ ยามค่ำๆนะครับ ก็พามาชมนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์นะครับของแบรนด์ไทยเรานะครับ เป็น power ของ OJ นะครับ power OJ นะครับ D5000S นะครับกำลังเครื่องอยู่ 5,000 วัตต์นะครับ 5,000 วัตต์นะครับ D5000S นะครับ วัตต์แท้นะครับของ OJ นะครับ เสียงชัดนะครับ คัดดีนะครับ ก็ จะมีอยู่นะครับเป็น 3U นะครับลึก 21 นะครับ 3U ลึก 21 นะครับ D5000 ของ OJ นะครับของแอมไทยเรานะครับ เป็นของ OJ นะครับ 5000S นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 2 แท่นนะครับ เข้ามา 2 แท่นนะครับ ที่ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ก็ให้ราคา ลูกค้าไปใช้งานนะครับ ว่าจะเป็นถ้าขับกลางนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปขับกลางนะครับ จะสามารถขับกลางได้ 8 ดอกนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเอาไปขับเบสนะครับ จะสามารถได้ข้างละ 3 ถึงนะครับ ถ้าเป็นโครงปั๊มนะครับ จะได้ถึงข้างละ 4 นะครับ แต่ถ้าเป็นโครงหล่อก็บีมก็อยู่ข้างละ 3 นะครับ ตัวนี้ก็ขายในราคาอยู่ที่นะครับ แท่นละ 10,000 บาทนะครับ ราคาแท่นละ 10,000 บาทนะครับ พี่ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ราคาแท่นละ 10,000 บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับคลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับ สามารถแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ กำลังดีนะครับกำลังสไตล์นะครับ กำลังดีนะครับกำลัง มาดีนะครับกำลังนะครับ ก็ สัญญาณเข้าก็จะเป็น XLR ก็ได้นะครับ สัญญาณออกก็ จะเป็น Speakon หรือขั้วก็ได้นะครับ รูปลักษณ์หน้าตาสวยนะครับ ข้างหลังก็จะมีสีส้มสีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็ปุ่ม mono นะครับ ปุ่ม mono นะครับที่ท่านไหนสนใจก็ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ วัดบิดนะครับบัตร กำลังบิดมาแล้วนะครับ 5000S นะครับ อันนี้ 5000S นะครับ ใครที่สนใจก็ สามารถมาชมได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาแท่นละ 10,000 บาทนะครับโคตรคุ้มนะครับ ลูกค้าไปใช้งานนะครับ แอมแบรนด์ไทยเรานะครับ การ service การอะไรก็จะง่ายนะครับ ไม่เหมือนpower จีนนะครับแต่ถ้า power จีนมันก็จะหาเบอร์อะไรยากนิดหน่อยนะครับ ตอนเรา service ตอนเราอะไรนะครับ ซื้อ power เราต้องคำนึงถึงการ service นะครับ ถ้าเราจะซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าจะ คิดว่าจะไม่พังนะครับ บางทีมันพลาดตรงที่ว่าสายลำโพงขั้วดำขั้วแดงนะครับ เราก็ต้องมีการ service นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ service ตัวนี้ง่ายนะครับ OJ นะครับแรงนะครับแรงนะครับ 18 ข้างละ3นะครับ ตัวนี้ขายราคาแท่นละ 10,000 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ มือหนึ่งก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ให้หมื่นเดียวนะครับ เอาหมื่นเดียวพอนะครับ มีอยู่2แท่นนะครับ นะครับ ตอนนี้ครับสมัยแต่ก่อนนะครับ ไม่มีนะครับ หายากมากนะครับ ที่ power หลักหมื่นกว่าหลักไม่ประมาณหลักหมื่นครับ18ได้4ดอกนะครับ มีแต่หมื่นขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ทุกวันนี้มันก็ หลายแบรนด์หลายบริษัทหลายประเทศนะครับนำเอาเข้ามานะครับมันก็จะราคามันก็จะ soft ๆลงนะครับ ให้ตัวเลือกลูกค้าเยอะนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาแท่นละ10,000 บาทนะครับ เสียงก็จะดังนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับเนี่ยครับ ร้านติดถนนนะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้อง มารีวิวพวกไมค์พวก mix ก็เป็นตอนกลางคืนนะครับ ก็จะให้ลูกค้าได้ยินเสียงชัดหน่อย อันนี้ก็ test power นะครับ ถ้ากลางคืนมันก็ test power ลำบากนะครับ แรงไม่ค่อยได้นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ แท่นละ 10,000 บาทนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยอยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมาก็ส่งให้ได้นะครับนะครับ หน้าตาสวยนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ แท่นหนึ่งขับกลางแท่นหนึ่งขับเบสนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับกลาง8ดอกนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับเบสนะครับ เปิดทั้ง2แท่นเลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ แท่นบนขับกลางนะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เบสนะครับ อันนี้เบสนะครับเนี่ยครับ อันนี้กลางนะครับเนี่ยครับไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เบสนะครับเนี่ย ครับดังใหญ่นะครับเบสนะครับ นะครับชัดๆนะครับน้ำเสียงนะครับ18ได้6ดอกนะครับเสียงกลางได้8ดอกนะครับสบายๆนะครับราคาอยู่ที่แท่นละ 10,000 บาทนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ 0837398945 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่ๆทุกท่านก็ ผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไม่สะดวกมาผมก็สามารถส่งให้ได้นะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับเช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับผมมีตัวตนแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็เอามาแลกรีเทิร์นได้นะครับ Power ไทยนะครับ OJ Sound นะครับ D5000 นะครับกำลังอยู่ที่ 5,000 วัตต์นะครับวัตต์แท้นะครับแล้วก็น้ำเสียงเขาชัดนะครับน้ำเสียงครับนะครับเสียงกลางนะครับออกทุกอย่างนะครับออกทุกดนตรีนะครับ นะครับ ชัดนะครับ นะครับ เสียงเขาออกมาชัดนะครับก็ผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับราคา แท่นละ 10,000 บาทนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม